สาธุ พ่อปู่โชว์ปาฏิหาริย์ให้ดูหน่อยเถอะ พ่อปู่เจ้าขา โอ้ พ่อปู่ สาธุ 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 พ่อปู่ สาธุ พ่อปู่ เมตตาลูกเหลือเกิน สาธุ บริเวณนี้นะคะ สาธุ พ่อปู่ว่ายวนแล้วนะคะ แล้วผุดให้ลูกเห็น สาธุ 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 เป็นบุญตาลูกเหลือเกินเจ้าค่ะ สาธุ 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 พ่นน้ำขึ้นอีกเลยเจ้าค่ะ พ่นน้ำขึ้นอีก โอ้ สาธุ พ่นน้ำให้เห็นอีกสักหนึ่งครั้งเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ พ่นขึ้นอีกเลยเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ พ่นขึ้นอีกเลยเจ้าค่ะ สาธุ โอ้ เป็นบุญตาลูกเหลือเกิน ลูกขอแผ่บุญบารมีให้หลวงพ่อ ให้พ่อปู่พญานาคมุจลินนะเจ้าค่ะ สาธุ